Paula style ทำง่ายกินแซ่บสวัสดีทุกคนค่ะ วันนี้จะมาทำเมนูอ่า อ่าคูณสามแบบบ้านๆนะเพื่อนนะ แต่ในเมนูเมืองนอกนะคะพอล่าก็จะทำตอนนี้ก็ทำอะไรเอ่ย ตอนนี้ก็ตำอ่าข้าวโพดนะคะ พริกนะคะ หัวหอมกระเทียมเครื่องแกงนะคะ ปกติเขาจะใช้ข้าวเบื่อ แต่พอล่าใช้ข้าวโพดข้าวโพดมันจะหวานนะเพื่อนนะคะทำอะไรเอ่ยนะคะตำเสร็จแล้วนะคะ ก็จะมาทำแกงหน่อไม้กระป๋องนะคะเพื่อนเดี๋ยวพอล่าจะเปิดดูนะคะ แล้วก็น้ำใบยะนางเขียวๆสำเร็จรูปจากเมืองไทยนะทุกอย่าง import นะคะจากเมืองไทยนะคะก็จะมีผักนะคะผักรวมกะละมังหนึ่งเพื่อนนะคะก็จะมีเห็ดมีฟักทองมีบวบนะคะมีแคปซิคัมนะคะเนี่ยค่ะ กะละมังหนึ่งเลยค่ะเพื่อนนะคะเน้นผักนะคะนี่ค่ะเดี๋ยวก่อนอื่นพอล่าขอเปิดกระป๋องหน่อไม้ก่อนนะคะ กระป๋องเลยค่ะ หน่อไม้ในกระป๋องนะคะเขาใส่น้ำใบย่านางมาเรียบร้อยนะคะสไลด์หั่นฝอยมาเรียบร้อยเดี๋ยวไปชมกันแกงเลยนะคะ ค่ะเพื่อนหม้อก็เริ่มร้อนพระก็จะใส่หน่อไม้กับน้ำใบย่านางลงไปก่อนนะคะ เป็นหน่อแบบนี้เลยค่ะ ทำสำเร็จรูปมาแล้วเนาะจากเมืองไทย ค่ะเพื่อนตอนนี้น้ำก็ร้อนเลยเนาะพระก็จะใส่เครื่องแกงที่พระตำนะคะข้าวโพดนะคะ ลองทำดูนะใส่ข้าวโพดนี่หวานกว่าใส่ข้าวเบือนะเพื่อนนะคะ แล้วแต่คนชอบแต่พระชอบใส่ข้าวโพด เวลาซดน้ำเนี่ยมันหวานอำลำ ค่ะเพื่อนตอนนี้น้ำเดือดพระก็จะใส่ผักลงไปเลยนะคะ ผักใหญ่กว่าหม้อนะคะเพื่อนเห็ดก็เห็ดถ้วยนะคะพระไม่ไม่ตัดนะคะเพื่อนใส่ทั้งดอกเลยนะคะเวลาสุกแล้วมันจะหดนะคะเหมือนเห็ดเผาะนะคะพระชอบทานค่ะ นะคะ มันก็คนเลยนะคะ ไม่ใส่น้ำเยอะเพื่อนเดี๋ยวน้ำผักก็ออกเนาะเดี๋ยวก็พอดีอเจาะ ปิดฝานะคะสุกแล้วค่อยมาปรุงนะคะ ค่ะเพื่อนตอนนี้ผักก็สุกเลยนะคะพลาก็จะปรุงปรุงแค่น้ำปลาร้าอย่างเดียวนะคะ เกลือก็ใส่ไปในเครื่องแกงเลยเนาะก็จะน้ำน้ำปลาร้าของ อ่าคุณนี่แหละค่ะนะคะ อร่อยนะคะ อร่อยใครชอบนะคะ ก็ประมาณนี้นะคะกะเอานะคะไม่เค็ม <laughs> ใส่แค่น้ำปลาร้านะคะ ก็เป็นแกงเปรอะเลยนะคะ เพื่อนนะคะเป็นแกงลาวเลยนะคะ แกงง่ายสไตล์พอลล่านะคะ เพื่อน อ่าแกงเนี้ย เดี๋ยวพอล่าก็จะไปกินนะคะ แต่พอล่าก็จะตัดคลิปนะคะ แกงมันก็ยาวแล้วไปกินอีกคลิปมันจะยาวเกินไปเดี๋ยวเพื่อนจะเบื่อนะคะ อันนี้มาทำแกงให้ดูนะคะ เพื่อนนะคะ ทำแกงให้ดูว่าหน้าตาแกงเป็นยังไง เดี๋ยวก็ ไปติดตามชมในการกินแกงหน่อไม้ว่าจะอร่อยแค่ไหนนะคะ เพื่อนนะคะ ค่ะเพื่อนแกงเปอะหน่อไม้ก็เสร็จสมบูรณ์เรียบร้อยนะคะกลิ่นหอมหอมสีสันน่าทานมากค่ะเพื่อนนะคะ วันนี้ทำวิธีแกงให้เห็นนะคะ คลิปนี้ก็จะจบด้วยการแกงหน่อไม้นะเพื่อนเดี๋ยวไปให้เพื่อนไปชมในคลิปต่อไปในการกินนะคะ เพื่อนต่อเนื่องกันนะคะ ถ้าทำเป็นคลิปเดียวมันก็จะยาวเกินไปนะคะ เพื่อนก็จะเบื่อนะคะ เพื่อนนะคะ ชมแกงแล้วก็ไปชมกินนะคะ ขอบคุณมากนะคะ กดไลค์กดแชร์กดติดตามพล่านะคะพล่ามีคลิปลงทุกวันนะคะ Thank you for watching. Bye bye. See you next clip.